บู๊ยอลังการงานสร้างครับพี่น้องได้หลายหลายพี่น้องเลยไข่มดแดงครับฝีมือแม่น้ำศิลป์หรือว่าสาวปุ้ยครับพี่น้องไม่แง่เอางัดงัดทางงัดทางงัดคูปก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 ลงพี่น้องขาวโอกโลกครับตำแหลกว่าแหลกครับตำที่ทุบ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 เอาแล้วสำเนียงมันแซ่บครับ อือ อือ
เฮ็ดหมกใหญ่ๆแล้วจะเอาหางตอง เอาหางตองหมก
สวัสดีครับมีตัวแดนแฟนที่คุณหอดสู้ขูสุคนครับ
สวัสดีจ้าสาวปุ้ยจุผักจ้ะ
มาครับพี่น้องครับมื้อนี้หมกไข่มดแดงใส่หน่อไม้ครับใส่เห็ดพร้อมบู๊ยอลังการงานสร้างครับพี่น้องได้หลายหลายพี่น้องเลยไข่มดแดงครับฝีมือแม่น้ำศิลป์หรือว่าสาวปุ้ยครับพี่น้องไม่แง่เอางัดงัดทางงัดทางงัดคูปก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 ลงพี่น้องขาวโอกโลกครับโอ้โห ก่อนซ่อนพี่น้องเลย มาเด้อครับใครอยากกินไข่มดแดงครับมามาเสียบๆกันครับมื้อนี้
เขาเอาได้ไป
อ่ะมามาน่าบอกแล้ว
หน่อไม้ ไข่มดแดงเห็ด
แม่เป่งก็มีพร้อม
แม่นแล้วก็
เอ้ยอลังการเลยพี่น้องครับ
ไข่
มาพี่น้องครับแซ่บๆครับมื้อนี้
ไข่ว่ามันไข่ซื่อๆเด้
ไข่
ไข่เป็ด
อันนี้ตำทั่วครับพี่น้องคืออยากกินตำทั่วอันนี้ลวกผักแค่เอาลวกผักบุ้ง
ตำบักถั่ว
<coughs> หมาดคอกันพี่น้องเลย มาแซ่บๆมาครับมื้อนี้
ไปลืมสอน
เอาครับหนุ่มมาโหลดล่อมึงตำทั่วพี่น้องเลย
เฮ้ย
ตำแหลกว่าแหลกครับตำที่ทุบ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 เอาแล้วสำเนียงมันแซ่บครับ อือ อืม หอม ไม่ใจร่มไหม
อืมนี่หยัง
เฮียน้องขัง ให้กันนะ โอ้ไข่มดแดงอ่อนซ่อนสาพี่น้องเลย ถึงห้างมันก็ได้หลายครับ อืม อืมผัก
ไป
ผักแค่เอา ลวกแล้ว
เอาลืมแนวหนึ่งต่อลืมเบา
เอา
หมู ใส่เบาไป
บ่
หมูสามสั้นจ้ะ
อืม
หน่อไม้ หมกหน่อไม้ใส่หมูสามสั้น ใส่ไข่มดแดง
อืม อืม ผมพอดีครับ
ถ้าผักซ้ำเนี่ย
แม่
เฮ็ดหมกใหญ่ๆแล้วจะเอาหางตอง เอาหางตองหมก เอาไปสั่น
ไป ลวกผักแค่เอาครับพี่น้อง อือหือ ผมดำเดียว
เอาส ซ่อม หมกบักหลายหมกพี่น้อง หางตองข้อยว่ามันหาต่อหาหาง
อ๋อ
สิเอาไปให้อีแม่นำ
ผักบุ้งพี่น้องครับ
ค่อยๆกินก็ได้ดอกบ่มีผู้ญาติดอก
อื้อหือ ขมลำดีพี่น้อง
หน่อไม้ยัน ทางเชียงคาน ของแม่น้องนุ่นแม่นบ่ แม่น้องนุ่นกับอั่น
ผู้ช่วยน้อง
ผู้ซอยน้อง กับทีมงานบ่าวแอล่ะจ้ะเนี่ย เอามาฝาก บ่าวแอลงน้ำโขง เครื่องหน่อไม้ ต้มเครื่องหน่อไม้ดอง
โอ้แบบ
หน่อไม้หยัง หน่อไม้ส้ม มาให้พี่น้องเบิ่งหลายๆหมก สามหมกนี่นี่ อันเข้ากันคักพี่น้อง
นั่น
นี่ก็ยำแตกป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะ ไข่มดแดง
ลวกผักแค่เอาขมลำดีหยัง อื้อหือ ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเลย น้ำเป็น เอาฝนที่ตกกับบ่ตกแบบ
มีฝนสี่สิบสามเปอร์เซ็นต์มาเมื่อวานอยู่ใส่ซั่นนี่
ทางอื่นเนาะ
เป็นไหน จะเป็นไหนนำร่มติดตัวไปด้วยว่าซั่น
ว่า
กันแดดมันยังไงซั่นเนี่ย
กันแดดเนาะ
กันร้อน บ้านเฮาคันกางร่มยามมันแดดจั่งซี้ก็ว่าอั่น กางไล่ฝนเท่านั้นเดะล่ะ
แดดเนาะบ่กลางแนว
อืม บ่แม่นว่าย้านดำเดะมันร้อนอีหลี
ดำไปอย่างนั้นแม่ติ
ย้าน
<coughs> โอ้
มันเป็นจั่งใดเด้อ
แหกคอพี่น้องเลย
อืม หมกหน่อไม้ แซ่บอีหลีใส่ไข่
ฟังแล้วพี่น้องครับ ปลาหมูใหญ่ๆบ่เนาะ
ใส่น้ำยานางพร้อมใส่ข้าวเบียร์พร้อมพี่น้อง เอาอีตู่ลงไปบัดนี้ อืม ขอบคุณ ไปหาแหย่ไข่มดแดง
ผู้ใด
น่ะ บ่บ้านเฮา มันมาแต่ทางโคก เดินโคกพู้นล่ะพี่น้อง จั่งมี มีต้นไม้หลายนะเพิ่น
อืม
เอา
ไปมะม่วงหล่น
อยู่ทางหลังมันร้อน หืม
ยัง
ม่วงหล่น
อืม
<laughs>
โอ้ครับพี่น้องเอ้ย <coughs> ตามมกนี่มันธรรมดาเด่น
หมกเดียวก็กินบ่หมดเลย
อ่ะ ร่างกาย
ที่หลังๆมัน ห่อนนะ
มันเศร้าหอนนี่คือ
อืม
มันไข่มดแดงพี่น้องเขากลากเลย
ลองมาไข่มดแดง
โอ้ลองเบิ่งนะพี่น้องครับส่วนนี้ครับ <coughs> ยอดคักกว่าแน่ครับ
แฟนพี่แฟนน้อง
เอาจนนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณนะครับรอบหนึงครับพี่น้องที่ติดตามที่ชมครับบ่าวปุ้ยจุ๊ผักครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจครับมื้อนี้หมกหน่อไม้ครับพี่น้องหมกหน่อไม้ใส่ไข่มดแดงครับโอ้ยใส่เห็ดพร้อมจัง วันเสียงลำลิงครับ
ที่เออบ่แม่นที่ four in one
ปุ่น หอมตำทั่วพี่น้อง วันอินทู่ครับพี่น้อง แกมกันไปเอาคลิปนี้ไปซ้ำนี้ครับคลิปหน้ามาใหม่ครับโชคดีความสุขสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
จิ้วจิ้ว